กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมก็อยู่ผมเนี่ย Ragnarok Online ในรูปแบบ Idle นะก็จะเปิดวันที่ สิบแปด อ่ามกราคมนี้นะฮะก็ ใครสนใจนะฮะมีภาษาไทยนะฮะก็ปรับแนวแนวแนวนอนได้ด้วยนะด้วย rotation control นะฮะ ก็มีอาชีพให้เลือกเล่นนะครับผมแล้วก็อัพคลาสนะฮะอัพเกรดนะฮะ ให้แบบ แข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ต่อสู้กับอ่า สัตว์ monster เนาะแล้วก็อัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็เปลี่ยนคลาสเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะฮะก็จะมีอุปกรณ์มากมายให้ใช้นะฮะเยอะแยะไปหมดนะฮะก็ มาลองเล่นได้นะฮะก็จะเปิดวันที่ สิบแปด มกราคมนี้เปิดจริงแล้วนะฮะ store ไทยนะฮะก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้นะฮะอย่าพลาดนะฮะเดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบแปด มกราคมด้วยนะฮะ งานดีๆอย่างนี้ อ่าก็น่าจะเปิดเหมือนตอนอ่าทดสอบมั้งนะฮะ ไม่บ่ายสองกับสี่โมงเช้าตอนนั้นทดสอบกี่โมงผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวรอติดตามทางเพจนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะ ติดตามข่าวสารทางเพจแล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะ เกมดีๆแบบนี้สาวก Ragnarok ไม่ควรพลาดนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
To a brand new night. The past is finally getting over. I really think it's time to say goodbye. I don't know what starts to control me. I let it go, another soul that's underneath.